ซื้อมีคนจัดให้ด้วย
นี่นะอันนี้เท่าไหร่ละ
เป็นเท่าไหร่คะ
สาม โอเคตรงนี้สิบพอดีนะครับ
พริกกากหมูแบบอร่อยเจียวเองทำเองทุกขั้นตอนทุกเมนู
สี่บวกสามบวกสามโอเคทั้งหมด
มากนะคะใครอยากทานมาได้เลยนะคะแล้วก็มี
ไม่เอาเครื่องคิดเลขสิเราจบมาเราต้องคิดได้ <laughs> ไม่เอาเครื่องคิดเลข อ่าใช่
แปดอัน แปดอัน ไอ้มันจะมีเอ่อ ร้อยร้อยสามเก้านะครับอันนี้ ร้อยสามเก้าสองอัน ร้อยสามเก้าสองอัน แล้วก็เก้าเก้าหกอัน อ่า มีคนคิดให้
ไม่ได้เนี่ยจบจุฬาเนี่ย
อันนี้เอ่อสมาธิอยู่ที่
บนเวที
ที่หนึ่งอยู่บนเวทีเดี๋ยวต้องมีสคริปต์อะไรอีกเยอะ
อ่า อ่าโอเค อ่า
ทั้งหมดแปดร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะครับผม
อ่า
คิดอีกทีนะ
อ่า
หนึ่งสามเก้าคูณสอง บวกกับเก้าเก้าคูณหกก็เป็นห้าเก้า แปดเจ็ดสอง แปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับผมขอบคุณนะครับ
อ่าโอเคไม่เป็นไร
อ่า เอ้ย
ถูกไหมถูกไหม
ลบหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเงินทอนครับ
อ่า
อ้าว ซื้อไปทั้งหมดรวมรวมทั้งหมดสิบกระปุกครับสิบกระปุกใช่
ขา แปด ใช่ อุ้ย เดี๋ยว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 สามีเห็น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดินเข้ามาขอชิมฟรีก่อนได้นะครับมีให้ชิมนะฮะแต่ถ้าชิมแล้วไม่ซื้อมีเคืองนะครับ ล้อเล่นล้อเล่นชิมได้เดินเข้ามาได้ ใครยังไม่ได้ซื้อไหมครับอยากมีใครอยากจะลองชิมไหมครับ อาเฮีย เฮียต้าซื้อไหมครับ อ๋อซื้อไปแล้วครับ
พี่ชายเขา พี่ชายโก้
เขาเก่งเหมือนกันนะเขาพูดได้ตลอดเลยเรายังถือไมค์เลยไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะฮะ
อ่ะร้องเพลงก็ได้อ่ะร้องเพลงเรียก
อ่าร้องเพลงเรียกแขกหน่อยร้องเพลงร้องเพลงเรียกแขกหน่อย
มีฝนตกไหมอ๋อผิดเพลง
แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีเวลาขึ้นเรือต้องทำยัง ต้องทานที่นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือโดอาเหลือไม่มากแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำซุปหมดก็คือก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วค่ะนะคะ จะกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งทันทีเพราะฉะนั้นใครที่อยากลองทานว่าเอ๊ะก๋วยเตี๋ยวบนเรือเมอริเดียนเนี่ยทำไมมัน
ก๋วยเตี๋ยว เออ ยังมาช่วยขายหน่อยดิ
มาได้อีกน้ำซุปเนี่ย
ใครยังไม่ได้ซื้อบ้างเรา
นะคะเพราะฉะนั้นรีบมาหนูจ๋า
แต่ตรงนี้น่าจะซื้อกันหมดแล้วนะฮะ
ใกล้จะหมดแล้วแต่ว่าตัวยังคงเป็นค่ะ
อะไรนะครับ
กันมาทางด้าน
บุกละเก้าสิบเก้าบาทครับผม
เอ๊ะ
อะไรนะ
ยังมีอยู่ไหมคะ เป็นยังไงคะร้านจาย่า
อ๋อ อันนี้ร้อยสามเก้า